สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาตามคำขออีกแล้วนะคะ น้องๆขอกันมาเยอะมากเลย พี่ปอก็ทยอยทำอยู่นะคะทุกคน เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 9 มาแล้วจ้า ใครที่รออยู่ตามดูหลังแรกกันเลยนะจ๊ะ พี่ปอขึ้นให้แล้วนะว่าหลังแรกของใครนะคะ โอเค ตามไปดูกันเลยว่า บ้านหลังนี้เขาสวยยังไงเขาทำยังไง ดูเหมือนไม่ยากนะทุกคน แต่ก็คือยากนั่นแหละ <laughs> คือคนทำไม่เป็นก็คือยากนั่นแหละ แต่คือเขาทำโครงสร้างดีนะ อย่างที่บอกอะคือถ้าตัวบ้านมันได้ คือทุกอย่างมันได้หมด แต่เสียอย่างเดียว นิดเดียว เล็กไปนิดนึง <laughs> แต่ก็โอเคอยู่นะ อยู่คนเดียวก็เข้าใจ แต่พี่ปอชอบชั้นล่างมากเลยดูดิทุกคน จัดเป็นระเบียบนี่ถ้าเป็นบ้านคนจริงๆ คือแบบ เฮ้ยน่ารักอะคือแบบบ้านน่าจะอยู่ไม่ถึงล้านอะแบบ คือมันสามารถสร้างได้จริงอะบ้านแบบนี้คือแบบ เฮ้ยราคาไม่ถึงล้านอะแต่เราสามารถที่จะปลูกได้อะเอาไปทำได้นะ ดูสิ แล้วพี่ปอยืนทำไมตรงนี้นานจัดนั่นน่ะดิพี่ปอยืนทำอะไรเนี่ย ดูตู้เย็นมั้ง จะให้ดูขนมว่าจัดสวยวางเป็นระเบียบ ไปต่อนะจ๊ะ ไปต่อ นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่2กันนะทุกคน นี่ คือบ้านจะมี2ชั้น นี่เห็นปะก็จะอาบน้ำข้างนอก ชิลๆกันไป นี่นะ ลองทำกันดูดิทุกคน คือแบบดูแล้วง่ายนะ นี่ คือมันส่วนตัวมากๆอ่ะ แบบเหมาะกับผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักที่จะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย น่ารักน่ารัก ยืมเรื่องนี้ได้ปะ <laughs> ไม่ใช่ยืมเรื่องนี้ ยืมบ้านหลังนี้ได้ปะ <laughs> อยากไปทำละครสั้น อันนี้ก็เป็นข้างล่าง ทำไมพี่ปอไม่สร้างเอง บางทีก็ขี้เกียจไง เข้าใจปะบางทีก็ขี้เกียจไง ขอยืมบ้านน้องๆนี่แหละ ขอยืมบ้านน้องๆนี่แหละจ้า ขอไปก่อน ให้หรือเปล่าไม่รู้ ขอไปก่อน หลังนี้ก็น่ารักดี คือแบบ ได้อะ ได้อยู่ ได้ พี่ปอเมื่อไหร่จะสร้างบ้านสักที ยังไม่ได้สร้างเลยอะ โอเค หลังนี้น่ารักนะ ให้ไปเลย10คะแนน ไป ต่อไปก็จะเป็นร้านขนมหวานหวาน นั่นก็คือบัวลอยไข่หวานนั่นเอง น้องบอกว่าพี่ปอขอให้มาดูหน่อย โอเคมาแล้วนะจ๊ะทุกคน บัวลอยไข่หวาน ไอ้ที่วางนี่คือบัวลอยหรือไข่ อ่ะดีๆ ของใครเนี่ย <laughs> ของใครบอกพี่ปอ ไอ้ที่วางอยู่นี่คือบัวลอยหรือไข่ ฮะ คิดได้ เก่ง มีความตั้งใจ เอาไปเลย 8.9 พี่ปอเหลือไว้ทำไม เหลือนิดนึง <laughs> โอเค หลังต่อไปเลยนะจ๊ะทุกคน อันนี้หนูตั้งใจสร้าง I love you โอเค ตั้งใจสร้าง เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าน้องเขาสร้างอะไร ร้านขายของอะ รู้ป่ะน้องเขาสร้างบนชั้นลอยๆเหมือนบนฟ้านะ ร้านขายของนางฟ้านั่นเอง ใครจะมานี่ต้องตะเกียกตะกายขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่าสูงมากสูงแบบสุดๆนี่มีห้องน้ำด้วยไม่ธรรมดา ลงไปก็กลายเป็น ฝุ่นละอองไปแล้ว <laughs> เหมือนกับว่านางฟ้ากับเทวดาเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นฝุ่นเป็นฝนอะไรอย่างงี้ไปจริงหรือเปล่าเนี่ยพี่ปอเดาเอามั่วๆไป ก็จะมีที่พักด้วยนะทุกคนมีที่พักนอนเป็นเต็นท์ เห็นป่ะจะมีร้านค้ามี คือคล้ายๆเป็นศูนย์อาหารแล้วก็ที่พักได้ด้วยนะ ขายจักรยานอะไรมีสวนดอกไม้ด้วยนะ นี่นะลองหัดทำกันดูไม่ยากทุกคนลอง น้องๆคนไหนที่พิมพ์มาบอกว่าพี่ปอหนูจะให้พี่ปอไปดูประมาณ1ชาติแล้วพี่ปอยังไม่มาใจเย็นทุกคนใจเย็นกำลังจะไปอยู่นะจ๊ะพี่ปอกำลังจะไป รอ EP 10ละกันนะจ๊ะ EP 10ไปแน่นอน <laughs> ต่อไปเลยจ้าหลังนี้เป็นบ้านตากะยายค่ะบ้านตากะยายโอเคบ้านตากะยายขึ้นไปดูซิมีอะไรบ้าง เอ้ยน่ารักน่ารัก อ่ะดีๆอ่ะดีๆเฮ้ยน่ารักน่ารัก สร้างบ้านไม้ก็น่ารักดีเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าห้องครัวจริงๆพี่ปอก็อยากสร้างบ้านแบบนี้นะชีวิตจริงนะชีวิตจริงอะแบบ คือไม่ต้องเยอะอะแบบแต่มันแบบ น่ารักอะแบบนี่มันอยู่ได้จริงเลยนะเนี่ย แปลนนี้เอาไปสร้างบ้านได้จริงเลยนะทุกคน เนี่ย ดูดิน่ารักเนาะ ก็คือจะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนหน่อยนึง เอาไว้เป็นที่นอน แปลนนี้สวยเหมือนกันนะชอบนะ นี่เห็นป่ะ ก็ลงตัวนะอันนี้ก็ลงตัวนะชอบชอบ จริงนะทำประตูออกทางนี้นิดนึงนะจะได้เดินออกไปเลยไง หรือมีประตูแต่พี่ปอไม่ได้ขึ้นหรือไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันต้องมีดิ ไม่ได้เข้าไปอ่ะไม่รู้ออกทางไหน ออกผิดมั้งพี่ปอออกผิดโอเคขอโทษด้วยเนี่ยบ้านหลังนี้สวยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลย หลังนี้จะบอกว่าน่ารักมากทุกคน หลังนี้น่ารักนะคือมันจะเป็นแบบออกแนว สีที่พี่ปอชอบนะก็คือแบบ ขาวๆดูสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยเห็นไหมหลังนี้เขาก็ทำเก๋นะเนี่ย ของใคร โอ้ยพี่ปอไม่ได้อ่านชื่อขอโทษที พี่ปอก็ไม่ได้อ่านสักคลิปเลยโอ้ยขอโทษทีค่ะน้องๆพี่ปอขึ้นให้แล้วตามไปดูกันนะจ๊ะทุกคนถ้าใครอยากจะดูลืมดูว่าน้องเขาแจกหรือเปล่า เผื่อเขาแจกเราจะได้แบบว่า แอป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  แอปหรือก๊อปเอาดีๆพี่ปอก๊อปก๊อปก๊อปไม่ได้เรียกก๊อปเรียก save เขาแจกแล้วเราก็ต้องรีบ save เข้าใจป่ะทุกคน อันนี้บันไดคือน้องต้องแบบ มีปูนอีกชั้นหนึ่งอะเอาบอร์ดมาวางไว้อีกชั้นหนึ่งก็ได้ หรือว่าฟอร์ก็ได้นะ มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบ มันจะได้ขึ้นได้ดีกว่านี้โอเค ทุกอย่างมันโอเคแล้ว อันนี้ก็ให้นะ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็ให้คะแนนดีนะ เท่าไหร่พี่ปอ10เลยเอาไป10ไปเลยไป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 เอาไปเลย <laughs> เฮ้ยน่ารักน่ารัก แต่ว่า ตรงนั้นเปิดได้ปะเปิดไปอะไร อ้าวตกจ้า อ๋อเป็นประตู อ๋อเป็น ห้องน้ำอยู่หลังบ้าน รักความสะอาด <laughs> ห้องน้ำอยู่หลังบ้าน โอเค ที่แต่งสวยนะ ทำเป็นเล่นไป ไม่ธรรมดานะอันเนี้ยก็น่ารักดีอะรู้จักว่ามีห้องน้ำข้างลงข้างล่าง สวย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  ขอเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เอาไปทำอะไรพี่ปอ เก็บไว้อยากทำบ้าง โอเค หลังต่อไปหลังสุดท้ายแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็น อะไรสักอย่างเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะบ้านหิมะทุกคน น้องๆสร้างมาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความพยายามอะทุกคนลองสร้างดูขอแค่ลองวางเท่านั้นแหละ มันก็จะมีความสุขในการสร้างนะ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรทุกคนกำแพง อ๋อ มีแค่นี้ประมาณนี้ ไว้วันหลังเราจะมาจัดอันดับบ้านที่แบบว่าถูกใจพี่ปอที่สุดอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะว่าเอ้ยหลังไหนเข้าตากรรมการอะไรเงี้ยเดี๋ยว มาดูแบบคลิปต่อๆไปนะจ๊ะว่าเอ้ยจะมีหลังไหนเข้ามาบ้างนะจ๊ะโอเคแล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปละจ้า